เราก็มีนักเรียนช้างวันนี้คึกคักค่ะห้องเรียนของเรา คึกคักมากคนก็คึกคักควานก็คึกคักนะคะน่ะ แต่งตัวเยี่ยงกุลสตรีวันนี้ เด็กหญิงน้ำเมยค่ะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ชอบแอดมาไลฟ์มากขอบพระคุณค่ะ ชอบมากเลยเหรอ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ คุยไปเรื่อยบ้างนะคะ พำเพอพัฒนาไปบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ love แอดสาวขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ นครพนมยามเช้าอากาศดีนะคะนะ ชอบมาไลฟ์นะหนึ่งอย่างที่ถูกใจคือทุกคนมีตัวตน <laughs> ทักทายนะคะทักทายกันโอ้ยเกือบจะตกใจแล้วนะ <laughs> เกือบอุทานแล้วนะ ไม่แอบจับตรงนี้นี่ แอบจับตรงนี้ อะไรไปสิ ปวดฉี่มาบอกฉันทำไม แน่ น้องบอกว่าขอดูหน่อย สวัสดีค่ะอาสาและช้างช้างน่ารักรักนะคะน้ำเมยจีบภูพานหรือยังคะวันนี้ภูพานมาเปล่ายังไม่ได้ยินเสียงเลย โย่งมาก็ มาภูพานมาวันนี้อากาศดียังไม่เคยเห็นน้ำเมยจีบภูพานเลยซึ่งตอนนี้น้ำเมยของเราก็กินไม่สนโลกนะคะ โบสีฟ้าน่ารักเด็กหญิงน้ำเมยมาจากจังหวัดตากนะคะสวัสดีค่ะคุณวาสินีฝากสวัสดีแอดกี้ในผามควานด้วยนะคะไปไหนแล้วก่อน อันนี้เรียกตูบที่ไม่มีผนัง <laughs> นะน้ำเมยวันนี้โบสีสวยใส่ตามวันค่ะนะบ่งบอกว่าน้ำเมยเป็นคนขี้ขลาดขนาดไหนดูตาขาวสิ ตาขาวเยอะกว่าตาดำนะบ่งบอกถึงความขี้ขลาดค่ะความขี้กลัวหวาดระแวงนะคะ ส่วนตรงนี้น้องเคลาง เคลางตุ้มตุ้ยค่ะเคลาง สวัสดีค่ะ มะกวยเต้หน่วยนั้นจะรอดไหมคะ ดูน้องช้างมีความสุขนะ ยืนเฝ้ามองมะละกอทุกวันทุกวันนะคะมีอยู่ประมาณตอนนี้2 4 6 8 10 ลูกโดยประมาณนะคะยังไม่พอสำหรับนักเรียนเราในห้องเลยค่ะ อ่ะไม่เอาถังขยะไม่ชอบมันไม่น่าดู <laughs> เนี่ยสมศรีมาหรือยังคะสมศรีมาแล้วค่ะสมศรีมาแล้วค่ะสวัสดีคุณซุนนีนะคะคุณพินซังค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะน้ำเมยโบวี่นะ อ่ะน้ำเมยเสร็จก็เป็นเขลางเป็นวนาลีนะคะ สมศรีวันนี้ยืนอ้วนอยู่กับอารีนาค่ะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้นมานานนะคะแดดแซ่แล่มากเลยนะคะแดดแซ่แล่คือแดดจ้านะคะ หลังจากที่ เช้าๆบ่ายๆมาดูน้องช้างโคสบานมีความสุขมากโคสบานมีความสุขเสมอค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ415คนที่กำลังรับชมเราอยู่ตอนนี้ ค่อยๆเดินตะล่อมตะล่อมไปนะที่โยกอยู่ตรงนู้นก็ มาลีเองค่ะวันนี้ฉีกับบวมติดถ่ายหนังอินเดีย มาอยู่นะคะนะแต่ยังสงสัยยังไม่ถึงคิว นะตอนนี้แอบมาดูหลังห้อง <laughs> รู้ว่าดูหลังห้องหันหน้ามาทันทีเลยนะลี่สวัสดีค่ะ สวัสดีแต่ยังไม่มีของกินให้นะงานแต่ทั้งงานก็ต้องทำช้างก็อยากเห็นมันเป็นเรื่องปกตินะ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน ช่วงนี้จะนั่งบ่อยนิดนึงนะคะเมื่อยอะไรไม่รู้ก่อนนะ ขาเปลี้ยอ่อนล้า โอเค อยู่ตรงนี้ ทดสอบเก้าอี้ของเราทุกวันศุกร์ดิฉันจะใส่ชุดมอฮอมนะเพื่อสะดวกต่อการนั่งพื้นอยากนั่งตรงไหนก็นั่งได้เลยนะคะนี่คือคอนเซปต์การแต่งตัวในแต่ละวันนะคะ อ่ะมาดูสู่ อะไรนะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะถ้าจำไม่ผิดนะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของสีดอโจโจ้จำได้ว่าเกิดเดือนกันยาแต่จำวันไม่ได้แต่เห็นแม่วันนี้มีอาหารเลี้ยงโจโจ้ด้วยนะคะ ระหว่างนี้นะสวัสดีพี่โจโจ้สุดหล่อโจ้ เนี่ยตอนนี้คือแอบอยู่ใต้ต้นไม้นะ อันนี้เราก็จะเห็นในมุมข้างเดี๋ยวเราไปอยู่ มุมหน้าดีกว่าเนาะ นี่แอบคุยอะไรกัน แอบคุยอะไรกัน แอบคุยอะไรกันก่อน สวัสดีค่ะคุณอัชราค่ะสวัสดี Good morning Thailand Graciano สวัสดีค่ะ Elephant Talks Elephant Gossip. This morning we'll let you see the nature of elephant when they stay together like in the group, and they are like the member in the family and they love each other. สวัสดีค่ะคุณนกพัชรีพอดีมีสุขนะพี่เป็นผู้ป่วยดูช้างทุกวัน ดีมากสำหรับใจค่ะ น้องช้างทำให้มีกำลังใจดีขึ้น ไม่ค่อยเห็นไลฟ์พี่ทุบ้างเลยค่ะเหมือนจะไลฟ์สดกันแทบทุกวันเลยนะคะมูทุเนี่ยช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายนะคะถ้าเป็นไลฟ์ของมูทุนะคะคนทางนี้คิดถึงคนทางนั้น <laughs> นะ สวัสดี ขอให้หายไวๆ เขาเคยมีเกิดวันนี้ถูกแล้วค่ะ <laughs> นี่ขนาดอยู่ด้วยนะไม่ใช่เลยหรอกจำได้ไม่หมดไงจำผิดจำถูกก็เลยเลือกที่จะจำง่ายๆขอบพระคุณค่ะคุณนิติกาขาหายแล้วค่ะเลือกที่จะจำง่ายๆที่จำง่ายที่สุดก็คือลูกข่างเพราะเกิดวัน14กุมภาพันธ์พอดีนะอันนี้จำง่ายส่วนเชือกอื่นๆถ้าไม่ใช่ใกล้เคียงก็จำยากนะคะหรือจำไม่ค่อยได้นั่นเองนะคะ อ่ะพี่ยงของเราทำอะไรคะพี่ยงต้องการอะไรคะบอกมาสิ โอ้ยของหมดแล้วอยากกิน โอเค หาก่อนนะพี่โยงมีอะไรให้กินได้เนี่ย อ้อยได้เหรอ เดี๋ยวรอเจ้าของมาดีกว่า พี่โยงทักทายภูพานหนุ่มภูพานจากสกลนครนะคะจากสกลนคร ส่วนเชือกนี้หนุ่มลำปางค่ะพลายปฐมสมภพ AI นั่นเองนะคะ สวัสดีคุณชนาการนะคะสวัสดีคุณมาล็อกปอกแป๊กนะคะน้องเคลางดุเหรอคะแอดเมื่อก่อนน่ารักกว่านี้เอางี้ดีกว่าเมื่อก่อนน่ารักกว่านี้ตอนนี้ถามว่าดุไหมก็ไม่เชิงว่าดุ แต่ก็ค่อนข้างจะดื้อแล้วแหละนะ แต่เมื่อก่อนน่ารักกว่านี้นะเมื่อก่อนนี่คือ เหมือนสมศรีเลยนะคะเมื่อก่อนพฤติกรรมเหมือนสมศรีเลยแต่พอโตขึ้นเราเข้าใจได้ ว่าเป็นไปตามธรรมชาติของสัตว์เนาะ ก็ไม่ถึงกับดื้อไม่ถึงกับดุนะคะ มาแล้วค่ะคุณพันนีแผนกล้องไปที่พายปฐมสมภพโชว์ตูดให้ดูแล้วหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ morning ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อคุณแผงเห็นโคชบาลนะคะวันนี้ดูท่าทางเหล่าภรรยาเรียกว่าเหล่าภรรยานะคะน่าจะปลื้มปริ่มกันเลยทีเดียวเพราะว่าจะได้ enjoy กับอาหารนะที่ มีคนฝากมาให้นะคะน่าอยากเห็นทัวร์อะไรกับพี่สมศรีบ้างจังเลยโอ้ อันนี้น่าจะต้องใช้เวลา <laughs> เสียงนกของภูพานชอบเสียงภูพานใช่ไหมคะพี่โยงเนี่ยแอสาวเรียกพี่โยงพี่ควานก็เรียกพี่โยงค่ะ พี่ควานเรียกพี่โยงเหมือนกันนะเขาดูจะโยงโยงเก้งก้างนะคะลำตัวเขาจะสั้นขาเขาจะยาว พี่โยงลำตัวเขาสั้น ขาเขายาว นี่ไงควานมาแล้วไปเที่ยวไหนดี รถเอียงอ่ะ <laughs> รถเอียง ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจแน่หายไวๆคนที่ป่วยก็ขอให้หายไวๆคนที่สุขภาพแข็งแรงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยนะคะแน่ลืมตัวเจอเจ้าเจอเจ้าใกล้ๆเขาเดี๋ยวเขาจะปาหินใส่นะดูท่าเขาเนี่ย ยืนทำไมก่อน ดูตาดูตา ตาเหมือนนอนไม่อิ่ม พี่ไอาย แน่เรียกพี่ไอายสวัสดีครับ AI พลายปฐมสมภพนะคะ สวัสดีแอดสาวสวัสดีคุณแอลินค่ะเปิดรอบห้องมาก็เจอเขาจีบกันเลยทันที <laughs> พี่โจโจสุดหล่อสวัสดีนะคะหมีลูกชายคนเล็กมาอ๋อหมีนะเรียกหมีแล้วหนึ่งนะคุณแม่จุ๋มชื่อหมีซะแล้วนะคะ <laughs> นะเพราะน้องเขาเคยสูญเสียเลิกแล้วไปเปลี่ยนไหมคะ เอาไม่แน่ใจแต่ น่าจะเป็นที่พฤติกรรมมากกว่าเพราะก่อนที่เขาจะสูญเสียลูกเขาก็ ห้าวไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะคะ ก่อนที่เขาจะสูญเสียลูกเขาห้าวไปแล้วหนึ่งกลุ่มก่อนที่จะตั้งครรภ์อีกอะ ก็คือเริ่มห้าวละเริ่มห้าวก็กลับเข้าไปในป่า ไปทำการเรียนการฝึกนะคะพอฝึกแล้วนิ่งขึ้น ก็ออกมาได้ไม่เท่าไหร่นะออกมาได้จำช่วงเวลาไม่ได้ออกมาปุ๊บก็ ไปผสมพันธุ์ตั้งท้องมีลูกนะแต่เรื่องของความก้าวร้าวนี่มาก่อนที่จะท้องแรกอีกนะคะมาก่อนท้องแรกอีก ตรงนี้มีกี่เชือกเหรอคะตรงนี้มีประมาณ12เชือกค่ะวันนี้ นับรวมๆรอบๆตรงนู้น3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณ12เชือกกะด้วยสายตานับดูก็เกือบใช่นะพี่ทุ่มมีไลฟ์ทุกวันอังคารวันพฤหัส วันเสาร์มีไลฟ์เงียบค่ะแม่ <laughs> สวัสดีค่ะคุณจุฑามาศสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณทิติรัตน์นะคะมันหมีเห็น AI หรือยังคะนี่ AI นะ หาดูได้ใน TikTok ค่ะมีคนลงตั้มก็ลงนุกก็ลง แฟนกลุ่ม We Love ก็มีนะคะนะสูงยาวข่าวดีไปประถมสมภพนะสายฝรั่งสายฝรั่งเป็นลูกเสี้ยวนะคะพ่อเป็นลูกครึ่งไทยอิสราเอล เขาก็ไปเลยเป็นลูกเสี้ยว ใช่ว่าเป็นลูกเสี้ยวเพราะมันครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่งนะ พลายปฐมสมภพของเราเนี่ย แม่ไทย แม่ไทยพ่อลูกครึ่งลูกออกมาเป็นลูกเสี้ยวนะคะชอบความแซวของแอร์สาว ล้อเอียงใช่ไหมคะสวัสดีค่ะขอบคุณเช่นกันสวัสดีคุณโลตัสมีประชุมลับกันไหมคะนั่นนะรับตลอดอะค่ะ ทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นคุยกัน สาระมั่งไม่สาระมั่งนะคะนะแต่จะรบกวนสมาธิเรา เราก็เลยต้องหนีเขาออกมานะคะต้องหนีเขาออกมาจะได้ไม่รบกวนเสียงจะได้ไม่รบกวนนั่นเองนะคะ อ่ะหาดูมดก่อนสิหนึ่งตัว ท่านี้หล่อเลยนะไปเมื่อกี้แล้วใช่ไหมตาเยิ้มใช่ พันนีพี่สาวขอให้สุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะคะขอบพระคุณค่ะถ้ายืนเท่มาก แต่มี่ยุ้ยอยู่ไหนคะอยู่เมื่อต้นคลิปค่ะนู่นริมฝั่งน้ำนู่นค่ะไปเดินเล่นอยู่ไปเดินเล่นชิวๆเพื่อการผ่อนคลาย นะควานมาแล้ว มาดูความตัวเล็กตัวน้อยของพี่ควานและน้อง AI นะคะ อยากได้ยินเสียงดัมมี่นะคะอยู่นู่นนะคะ ยังไม่ได้ยินหรอกเพราะว่าแอบอยู่ในป่านู่นนะคะสวัสดีคุณวิลาวันนะคะสวัสดีคุณแพรจ้านะคะ มด สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณวิจิตร AI รองพื้นเบอร์ไหนคะ นี่เบอร์ 00 น่า AI กับภูพานเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ น่าจะมีเรื่องเล่าตื่นเต้นแต่เช้าแน่ๆเลย <laughs> วันนี้งานบ่าย วันนี้มีงานบ่ายเลยต้องดูไลฟ์ย้อนหลังมาหลายวันแล้ว AI ได้สร้อยสวยนะสร้อยสวยถูกจัง AI หล่อนะคะ สวัสดีคุณบังออนค่ะ สวัสดีค่ะ สองสาวเข้าป่ากินหญ้าสมสวยมากสมศรีมากค่ะ เสียงเจ้ยแจ้ว หมายถึงคนหรือช้างคะ <laughs> สัญชัยฟันเหลือง มาค่ะสัญชัยฟันเหลือง เซลซะโอ้โห เสียเซลเลย <laughs> แสนชัยฟันเหลืองนะคะ ลูกจับปตีแม่ขอแต่แม่พุ่มเป็นแม่รับใช่ค่ะ เสียงไข่เจ้อแจ้วนกภูพานค่ะอยู่นี่ ฟันขาวแล้วค่ะ จดชื่อคืออะไรสัญชัยฟันเหลือง Happy Birthday ล่วงหน้าขอบคุณค่ะแม่เก๋ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเค้กในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีคุณวรรณภาคนเรื่องความหล่อไว้ใจผมเนี่ยพูดรู้เรื่องนะพูดรู้เรื่องตอนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่ แหล่งที่อยู่อาศัยของช้างควรจะสะอาดอยู่เสมอ ไม่จำเป็นต้องตลอดเวลาก็ได้อะน่ะสะอาดอยู่เสมอเพื่อลดการเพาะเชื้อนะลดการเกิดแบคทีเรียนะคะ หรือว่า ตัวเชื้อโรคที่จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพนะคะ